สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราสร้างรูปแบบเอกสาร อัปโหลดไฟล์เอกสาร และตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการนำข้อมูลไปใช้งาน ซึ่งโปรแกรม OCR ของเราจะมีอยู่ 2 วิธีคือ วิธีแรกส่งออกเป็นไฟล์ Excel ส่วนวิธีที่ 2 ก็คือการดึงข้อมูลเอาไปใช้งานผ่าน API แต่ในคลิปนี้เอวาจะมาสาธิตการส่งออกเป็นไฟล์ Excel ค่ะ เรามาเริ่มกันเลย ให้ท่านคลิกที่เมนูส่งออกข้อมูล Excel จะปรากฏหน้าจอดังนี้ ให้ท่านคลิกปุ่มแสดงรายการเอกสารที่ส่งออก ด้านขวามือ ระบบก็จะแสดงรายการที่พร้อมส่งออกของใบกำกับภาษีทั้งหมด หากท่านต้องการเลือกส่งออกเฉพาะบางรายการ ให้คลิกที่ปุ่มค้นหาด้านล่าง สมมุติว่าเราจะทำการส่งออกเฉพาะเลขที่เอกสาร 022-033 ก็ให้ท่านเลือกฟิลเลขที่และใส่เลขที่ใบกำกับภาษีที่ต้องการลงไป กดเริ่มแล้วให้คลิกส่งออก CSV เปิดโปรแกรม Excel แล้วเปิดไฟล์ที่ส่งออก เพื่อเช็คว่าโปรแกรมส่งออกถูกต้องหรือไม่ เห็นไหมคะ ท่านก็จะได้ข้อมูลนำไปใช้งานแล้วค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ